สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนโทรไปแกล้งพี่ดาวนะคะอ่าเดี๋ยวความที่บไดอยู่ร่วมกันเนาะเพราะว่าเออดาวไปเรียนกรุงเทพหนูก็อยู่สารคามนะคะเดี๋ยวอีกประมาณสามสี่มื้อจะกลับบ้าน วันนี้นะคะเดี๋ยวจะทำการแกล้งพี่ดาวนะคะสิโทรไปแกล้งเอยดาว แต่ว่าบ่บอกดอกว่าสิไปแกล้งเอียงจังใดเดี๋ยวรอติดตามชมในคลิปนะคะสิโทรไปแกล้งเล่าถ้าเบิ่ง react เบิ่งอ่า ปฏิกิริยาว่าเออดาวสิเป็นแบบใดสิว่าจังไหนแน่ เดี๋ยวต้องรอติดตามชมนะคะเพราะว่าหนูหนูทักบอกไว้ว่า หนูทักบอกว่าอันบอกไว้ว่าแต่งตัวแล้วแล้วถ้าว่างบอกนะเด้อหนูวังสิแต่หนูบ่ได้บอกว่าสิ ถ่ายคลิปสิเธอแกล้งหรือนั้นนี่อิหยังสินะหนูมีแนวสิไปแกล้งเล่า กับหนูบอกว่าเล่าไว้ว่าอ่ะคือแบบว่าเออมีแนวปรึกษามีแนวเว้านั่นนี่ต่างๆสินะเพราะว่าปกติแล้วอ่ะ คือยังมีนั่นนี่ก็ทักไปปรึกษาเล่าจังซี่นะแต่บัดที่นี่มื้อนี้สิโทรไปแกล้ง มื้อนี้ว่าปรึกษาแต่มื้อนี้โทรไปแกล้งเดี๋ยวเราติดตามชมนะเดี๋ยวขออนุญาตโทรแป๊บหนึ่งนะคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลเออดาวมีแนวสิเว้านำ
เป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราอย่าหาว่าซีเรียสหลายปวดหัว
<laughs> ก็มันซีเรียสแหม
เป็นยัง ยังยังยังตึงเครียดอย่าซีเรียสปานนั้นมันเป็นอีหยัง มันเป็นยังไงอะไรงานเหรอหรือยังไง
ก็มันซีเรียสไงคือสิ บ่ให้ซีเรียสจังได๋ล่ะ
นั่นแหละเรื่องอะไรงาน
ฮะจะ
แฟนคลับ
จะบอกว่า
วะ
อันไลฟ์สดเราเมื่อกี้นี่
อ่ะฮะอ่า
บ่ได้ให้พ่อเอาเงินมาไล่กลับแม่นบ่บัดทีนี้
อ่า
เอาเงินไว้นำเจ้าของแกะ
อ่า
แกะมาลัยได้แล้วบอกแม่ยายว่ามื้อกลับบ้าน สิอั่น
อ่า
มื้อกลับบ้านสิเอาเงินกลับนำเพราะว่าสิเอาไว้ถ้าอ่าเพื่อสำรองจ่ายทีมงานถ้ามันนั่นนี่บัดทีนี้
อือฮึ อืม ไปไหนมาเนี่ย
จะบอกว่า เฮ็ดเงินหาย
จังหวัด
เกือบแสนพู้น
ป่า ยี่หลีเรื่องยี่หลี
ก็อีหลีนี่แหล้วสิตั๋วเฮ็ดหยังเนาะเงิน
ตัวหรือเปล่า
เงินบักหลายหนึ่งไผสิตั๋วเนาะ
เอาไปไว้จังไหน
จ๋าจักเอาไปไว้ไสหลงหม้องบ่รู้ว่าเอาใส่ในกระเป๋าเงินแม่นบ่ล่ะบัดทีนี้ก็ไปหั้นไปนี่ก็บ่รู้ว่ามันเหี่ยหรือว่าเสียไส
โอ้ยมึง นี้มึงอันนี้เรื่องจริงหรือพูดเล่น
ก็อีหลีเงินเป็นแสนผู้ใดสิมาตั๋วเนาะ
เอาไปลงไว้หมองไหนไอ้สตู หรือในห้อง
ไม่คือกลับมาห้องแล้วแม่นบ่บัดทีนี้ก็ให้ขิมแกะเงิน
อ่า
ให้ขิมแกะเงินมาลัยเบิดแล้วปึ๊บ แล้วทีนี้ เอาเงินใส่กระเป๋าตอนแรกว่าสิเอาไปฝากหั้นแหละเอาเงินใส่กระเป๋าแล้วก็บ่ได้บ่ได้ไปบ่ได้ฝากแล้วนี่ก็ไปหั้นไปนี่ไงแล้วบัดทีนี้ก็มันก็เหี่ยเสียตอนใดบ่รู้
อืม อืม
ก็หาบ่เห็นน่ะ
คือบอกบอกนะคือไม่บอกแล้วก็สิไว้น้ำเจ้าของเฮ็ดหยังเจ้าของเฮ็ดไปหันไปหนีสิ เฮ็ดจังได๋
ไม่ <laughs> เข้าใจบ่ว่าสิเอาเงินไปฝากแล้วมันบ่ได้ไปฝากแต่มันไปเฮ็ดแนวอื่นเข้าใจบ่แล้วบัดทีนี้มันก็เลยหาย
เออ ก็นั่นแหละก็ถึงบอกว่าคือบ่ให้พ่อกลับตั้งแต่มื้อแรกมื้อแล้วงาน
เอาก็ไม่มื้อนั้นน่ะ อ่าก็คือว่าสิเอาไว้ถ้าจ่ายทีมงานไงบ่รู้ว่าอ่ามันสิพอค่าใช้จ่ายหรือบ่ก็เลยเอาไว้ก่อนก็เลยบ่ได้พ้อเอากลับก็ให้แค่ค่าน้ำมันพ้อกับค่าอ่าเลามาเสียเวลานั่นนี่ล่ะแล้วก็เลยบอกแม่ยายว่าเดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อก็สิกลับอยู่ก็สิเอาเงินกลับไปให้ก็คืออีกก็อีกบ่กี่มื้อไงก็สิกลับบ้านอยู่ก็เลยเอาไว้ก่อน
เออ มี มีมึงเป็นจั่งใดบัดนี้ยายทวดสิบ่ด่าปะโทบ่
แล้วก็สิถามหาเงินตั่ว
เออก็ติล่ะ
ก็สิถามว่าก็สิถามว่าสิเฮ็ดจั่งใดเลาสิบ่ด่า
เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เลาก็สิบ่ด่าปะโทติเฮ็ดเงินเสีย
ก็ใช่ไงถูกด่าแน่ถูกด่าแน่
เงิน เงินเกือบแสนเนาะเงินบ่แม่นน้อยน้อยแหม
หรือจั่งใดหรือสิเอายืมเอื้อยไปหมุนก่อนดีบ่หาได้ก็จั่งคืน
ยืมแล้วบ่คืนได้บ่
บ่ได้คิดดอกเบี้ยเพิ่มพร้อม
บ่มีบ่มีคืนบ่มีเงินคืนแหมถ้ายืมยืมแล้วบ่คืนไง
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่ถูกยายทวดด่า
หั้นแหล้วเลาสิด่า
ก็ ก็ต้องก็ต้องเอื้อยก็สิปล่อยกู้ซั้นตั่ว
บ่
เอื้อยคิดดอกเบี้ยเดะ
บ่บ่ยืมแล้วบ่คืนแหมเพราะว่าบ่มีเงินคืนคืนไงสิหาเงินไสมาคืนเอาเงินเกือบแสนมายืมแล้วเอ้าถ้าสมมุติว่ายืมแล้วเงินเกือบแสนเอาไปให้ยายแล้วปึ๊บสิหาเงินไสมาคืนได้ล่ะเอ้า
ได้อีน่าจะเอามาคืนเอื้อยเอาค่อยค่อยคืนก็ได้แต่หมื่นสองหมื่น
อืมมันบ่ยังหลายปานนั้นติตรวจเก็บเบิด
เอา
คืนคืนไว้รอบละรอบละพันสองพันได้บ่
โอ้ยหาขวบพี่หนาพี่หนาสิคืนเบิดเบิดหลายเงิน
เอ้าไม่ก็งานได้แล้วแล้วปึ๊บแม่นบ่ล่ะเงินมาลัยถ้ายายทวดเก็บเบิดไงแล้วสิเอาเงินไสมาจ่ายคืนล่ะ
อืม มันขายบัตร
เออเงินขายบัตรก็สิพอจ่ายลูกน้องบ่จ่ายทีมงานบ่
มีดมึงมีดมึงถือดาแท้สมน้ำหน้าเบื่ออะไร
เอ้าก็มันหายนั่นน่ะก็สิมาต่างหยังล่ะก็ให้
มีด มีดมึง
ก็มันหายแหมก็สิมาด่าอิหยัง
ให้ยาย
โทรมาถ โทรมาถามมาปรึกษานะเนี่ยว่าสิเฮ็ดจั่งใดเลาสิด่าเฮ็ดเงินหายเกือบแสนพู้น
ให้ยาย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่ถูกด่ามันก็ถูกด่าเบิดคือเก่าก็ยังว่าเอาแต่ว่าเอื้อยก็มีเงื่อนไขว่ายืมเงินเอื้อยก็ได้แต่ว่าต้องคืน
มันจะหาไสมาคืนเงินบักหลายหนึ่ง
เออ นั่นล่ะเงินบักหลายหนึ่งเฮ็ดจั่งใดให้มันเสีย
ก็เอาไว้ในกระเป๋าไงก็ว่าจะไปฝากแล้วบัดทีนี้มันบ่ได้ไปแต่มันไปเฮ็ดแนวอื่นไปหั้นไปนี่แนวอื่นแล้วบัดทีนี้มันบ่รู้ว่ามันหายไปไสเข้าใจบ่บ่รู้ว่าหลงหม้องไว้หรือบ่รู้ว่าเฮ็ดเหี่ยหรือจั่งใดเข้าใจบ่ก็ด้วยความเป็นคนขี้ลืมไงก็เลยบ่รู้
ไม่ไม่ไม่ปวดหัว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 
ยืมแล้วบ่คืนได้บ่ล่ะ
บ่ได้คืนคืนแต่ว่าทยอยคืนก็ได้
มันมีเงินคืนอ่ะ
เงิน YouTube เขา เงินเพจเขา
โอ้ย ได้บ่ซาวบาทบ่
อีหลีหรืออีเหล่น
คิดว่าอีหลีหรืออีหลินล่ะเงินเป็นแสนเนาะ คันมันเอื้อยดาวเอื้อยดาวสิตั๋วบ่เอา
มันก็สิซัวโพดซัวโพดเฮ็ดเสียปานนั้นซัวโพดซัวโพด
คันมันเอื้อยดาวเอื้อยดาวสิตั๋วว่าเงินหายเป็นแสนเอา
อืม ก็สิซัวโพด สิบ่ฟ้าวจัดการปานนั้นเลย
เอ้าก็ ก็แม่นนะก็ตั๋วอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ
สิกลับบ้านมื้อไหนหั้นน่ะ
สิกลับบ้านประมาณช่วงยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่ล่ะหรือบ่ก็สิ้นเดือน
เอ้าก็มื้ออื่นมื้อฮื้อตัวน่ะ
ก็อีกบ่กี่มื้อไงก็ถึงถามว่าสิเฮ็ดจั่งใด
ให้เอื้อยโอนให้ก่อนจักครึ่งหนึ่งก่อนดีบ่หั้นน่ะ
เอาเงินหาย
หนูก็บอกว่าสมมุติว่า
เอาแล้วเรา
เงินเสียแสนหนึ่งแม่นบ่เกือบแสน
เออเกือบแสน
ก็เอื้อยโอนไปให้จักครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งหนูก็บอกว่าหนูไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ไป ลงทุน หรือบ่ก็ไปเฮ็ดอิหยังก็ได้จั่งซี้นะ ก็เลยเอาเอาฝากตัวไว้ส่ำนี้ก่อน
เราก็สิถามหาคือเก่าตั่วบัดทีนี้พอฮอดฮอดยามแล้วปุ๊บเราก็สิถามหาคือเก่าแต่ว่าเอาไปคันเอาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เราก็สิถามหาแต่ว่าเออเนี่ยคือบ่มีคืนมา
เมื่อยเมื่อยคิดเครีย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 ด เมื่อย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  อิหยังคือซะมายิ้มยิ้มยิ้มบ่เลยนะ อีหลีหรืออีเล่น ฮะ
ตั้งแต่
อิหยังคือหัว
ตั้งแต่หัวบัดแรกนี่คือบ่รู้เลยบ่
บ่ กันเจ้าของเอาไว้จั่งซี้เนาะผู้ใดสิไปรู้ว่าแม่นน้ำตาสิไหล แต่ว่าแม่นน้ำตาสิไหล
มึงหัวที่หน้าแดง
สรุปเป็นจั่งใด
เอาคันนั้นเอาถามกันคันนั้นเอื้อยดาวเงินเสียนี่เอื้อยดาวสิตั๋วบ่เอา
ตอนนี้เริ่มบ่เชื่อแล้วเพราะว่าเมื่อกี้ยิ้มเมื่อกี้ยิ้ม สรุปอิหยัง ตัวเหรอ มี ยิ้มก็บ่บอกเอ้า มีคนเข้ามาเคลียร์เลยเออ
เอา ไม่คันนั้นสิว่าแกล้งติ
โอ้โอ้โอ้เมื่อยเมื่อยปวดหัวปวดหัวคิดนำว่าเงินสิออกจากบัญชีโอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้
เอา
เมื่อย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 
คันนั้นสิว่าถ่ายคลิปแกล้งติเนาะ
อืม
แต่ว่าเอื้อยดาว
เอาที่สบายใจ
เอื้อยดาวก็สิเอะใจแต่ยิ้มไปแรกละ
บ่เห็นบ่เห็นยิ้มบ่เห็นยิ้ม เห็นแต่อยู่สิอีหยังอยู่สิอยู่สิอยู่เว้ยบ่เห็นยิ้มว่าหันเขาก็เห็นว่าหันนี่ อ่ากว่าช่วยว่ากันเห็นอหย่างนอกเลย
เอาคอนเทนต์นะคอนเทนต์คอนเทนต์ถ่ายคลิป
เกือบเกือบโอนเงินไปแล้วนี่น่ะ
โอ้ยขึ้นไปทางโอนมาแล้วก็จะกินหมูกระทะ
หาหัวคนเออ หาทำแห้งเด้อ
โอเค
ว่าหันว่าหันว่าไม่นั่นว่าหันว่าแม่นน้ำตาสิไหล
น้ำน้ำตาจีไหลนี่ย้อนว่าเงินสิออกจากบัญชีแม่นบ่
เออแมน
อันอันน้ำตาจีไหลหนูบ่ได้ขึ้นน้ำหนอนได้แต่คือว่าเงินสิออกจากบัญชี
อีหลีโอ๊ยเศร้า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 สิไปหากินหมูกระทะแล้ว
<laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะ
แกล้งเว้ยสวัสดีค่ะเอาไม่สวัสดีค่ะมาสวัสดีค่ะแม่แม่หนูเห็นหนูเครียดแกล้งหนูแห้งเด้อเกือบเป็นเงินออกจากบัญชีแล้วมาหันอีกก็ได้
ถ้าไม่โอนมากอะหวานหมู
มี มีหวานหมู
หวานหมูไปกินหมูทะ
มี ไปหากินหมูกระทะห้าวแบบนี้เศร้าเด้อเศร้าเด้ออย่าหาเห็ดเด้อเครียดอีดีมันปวดหัวอีดีได้น่ะ
กันเลยนะ ไปเอาอะไร
ไม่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 
เราแกล้งสำเร็จนะคะขนาดหนูหัวแต่ว่าเดี๋ยวความที่หนูหนูหนูเป็นคนถือตัวคนมาเป็นเนาะเราตัวตัวเราหนูมักหัวหนูก็เลยเอากล่องเป็นสี่ก็เลยเห็นตาหนาก็ดังเห็นตาตาก็ดังแล้วก็มาเห็นปากก็เลยหัวหัวเข้าหัวโอเคค่ะทุกคนค่ะถือว่าแกล้งสำเร็จเกิดมันโอนเงินให้อีหลีถ้ามันโอนเงินให้อีหลีนี่ก็คือสิวางหนูไปกินหมูกระทะเออดาคนนี้นอนเครียดได้มันยังไม่ได้เงินคืนนะนะโอเคค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้เราสำเร็จนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าสิหาแนวมาทายคลิปกับเอื้อยดาวอีกแล้วก็เดี๋ยวรอหาวันไปเจอกันนะคะบอเอื้อยดาวมาหาหนูอยู่บ้านก็อาจจะหนูไปหาเอื้อยดาวอยู่กรุงเทพอาจจะไปเป็นสาวกรุงเทพเด้เดี๋ยวรอติดตามชมนะทุกคนค่ะคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ